สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวอ้อมใจไกลบ้านนะคะ วันเสาร์ตอนบ่ายๆใกล้ๆเย็น วันนี้จะพาทำอะไรง่ายๆ เป็นออเดิร์ฟวันย่างนะคะ วันครอบครัวนะ นี่ค่ะ วันหยุด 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 จะย่างหอยชีสนะคะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะทำเหมือนอ้อมไหมแต่อ้อมจะทำแบบไม่ค่อยเหมือนใครนะคะ อ้อมก็จะมีทำซอสของอ้อมขึ้นมาเนาะเป็นอย่างนี้ค่ะอ้อมจะใส่ตัวนี้มายองเนสนะคะ แล้วก็ในซอสนี่นะคะ แล้วก็มีเนยนะคะ มีเนยพริกไทยดำตัวอโรมาตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็พาสลีย์แห้ง ผสมลงไปเลยค่ะ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ เราก็เตรียมหอยล้างหอยสะอาดนะคะ เนี่ยเราก็โปะข้างหน้าไปเลยค่ะ แล้วทีนี้ใช่ไหมเราก็เตรียมชีสไว้นี่นะคะ เป็นชีสขาวนะคะ ไว้สำหรับย่างชีสที่เขาใส่พิซซ่าชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย จะทำให้หอยเนี่ยมีรสชาติยิ่งขึ้นนะคะ เพราะปกติบางที่บางคนที่ว่าเพื่อนๆทำก็อาจจะไม่ใส่ซอสเนาะแต่ออมจะใส่นะคะ ขออนุญาตใช้มือเนาะนี่ค่ะ มันจะมีเนยนะคะ ใส่เนยลงไปเยอะหน่อยค่ะ เนยนี่จะทำให้หอยนี่หอม เวลาย่างนะคะ ย่างไฟแรงๆนะ ย่างไฟแรงๆเลยวันหยุดทำอะไรกันเนาะวันหยุดเพื่อนๆได้อะไรกินคะ ที่บ้าน เวลานี้เอเลี่ยหลับเพราะเขากินยาเอลี่ไม่ค่อยดีพ่อแม่มีเวลาดีๆก็ตอนลูกหลับนี่แหละจ้ะมันที่จะทำอะไรกันได้ ใช่ไหม <laughs> นะพอมีเวลาว่างก็ทำนู่นทำนี่นะลูกหลับลูกไม่กวนนี่ค่ะวิใส่อย่าให้ล้นนะคะบางตัวอ้อมใส่ล้นไปอย่าให้ล้นเด้อ ใส่ไปเลยจ้า ตัวใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย วันนี้ทำอะไรง่ายๆเนาะวันหยุดเนาะทำอะไรง่ายๆที่จะทานง่ายๆที่บ้านเด็กๆก็ชอบ บ้านไหนที่ ชอบกินซีฟู้ดนะคะ นี่แนะนำเมนูนี้นะคะ ง่ายและอร่อยด้วย ใครที่ไม่มีไม่ย่างนะคะ ไม่ใช้เตาถ่านนะคะ แนะนำให้ใช้เตาอบง่ายสุดๆ เตาอบไฟ200นะคะ ใส่ไฟไปเลย200สุดๆไปเลย200เท่าไหร่สุดๆมันได้เท่าไหร่250แป๊บเดียวนะคะ แค่พอชีสละลายแล้วข้างหน้าเขาจะแบบเป็นเกรียมๆนิดนึงอ่ะกำลังอร่อยเลยค่ะ ทีนี้อ้อมจะเอาชีสใส่แล้วนะ นี่นะอัดไปเลยค่ะ อัดชีสลงไป ให้ชีสไหลฉ่ำๆลงมาเลยค่ะ เห็นไหม ใส่ไปจนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนเสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ หน้าตาของหอยอบชีสเรานะ เดี๋ยวอ้อมจะบิดพริกไทยลงไปอีกนะคะ เราใส่ชีสลงไปแล้วนะ เราโปะชีสลงไปเรียบร้อยแล้ว เราจะบิดนิดพริกไทยลงไปนิดนึงค่ะ แต่ถ้าบ้านไหน เด็กๆไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ พาสลีย์ค่ะ เพิ่มความหอมพาสลีย์แห้งนะคะ นึกว่าหยิบผิด โรยลงไปเลยค่ะ เวลาอบแล้วมันจะหอมเนาะ อันนี้อ้อมจะไม่ย่างนะ แต่ว่าคุณพ่อบ้านก่อไฟไว้ อันนั้นเราจะไปย่างเนื้อ มันจะเตามันจะเต็มเนาะ อันนี้จะง่ายดี เป็นออเดิร์ฟค่ะ เป็นออเดิร์ฟเนาะ วันนี้อะไรง่ายๆเลยค่ะ ย่าง เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราจะไปเข้าเตาอบกันนะ 15-20 นาทีแล้วแต่เนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ค่ะ เข้าเตาอบไปแล้ว เดี๋ยว 20 นาทีนะ ตั้งไว้ 20 นาที โอเค 15 นาทีก็ได้นะ พร้อมเปิดไฟแรงสุดไฟบนนะคะ ไฟแรงสุดค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันจ้า นี่ได้แล้วค่ะ อันนี้ใส่ไปไฟบน 15 นาทีเองนะ ได้แล้วนะคะ มาเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เป็นยังไงคะ หน้าตาของ หอยแมลงภู่อบชีสนะ นี่จ้า หอมๆเลยยั่วๆเลยจ้า เป็นออเดิร์ฟอย่างดีนะคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันค่ะ สำหรับใครที่คิดไม่ออกนะ ทำตามได้นะจ๊ะ ไม่ผิดตามรสชาติเราเลย ใครชอบอะไรใส่ไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมกระเทียมด้วยนะคะ กระเทียมเนี่ยเอาใส่กระเทียมเนี่ย ใส่ลงไปในซอสของเรานะที่เรา ปรุงเมื่อกี้ค่ะ กระเทียมอันนี้นะคะ ถ้าเป็นกระเทียมหัวนะมัน กลิ่นมันจะฉุนเกินนะคะ อันนี้มันพอดีใส่ไปนิดนึงแล้วจะ อร่อย ไปค่ะ ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะ มีความสุขกับวันหยุดนะคะ วันนี้จะไปละก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ